รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอ ฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
ถนนนางงาม ถนนเก่าแก่ของเมืองสงขลา หลายคนคงคุ้นหูกับชื่อเสียงของถนนนางงามในเรื่องของกิน แต่วันนี้ เราไม่ได้พาคุณผู้ชมมาหาของกินนะคะ แต่จะพามาเยี่ยมชมโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งที่ใจกลางถนนนางงาม ซึ่งถ้าเรามองเผินๆเดินผ่านไปมา ก็คงคิดว่าเป็นบ้านตึกหลังเก่าธรรมดา แต่แท้ที่จริงแล้ว ที่นี่เป็นโรงแรมที่ได้รับคะแนนรีวิวจากเว็บไซต์จองโรงแรมในคะแนนที่สูงมาก เราจะมาหาคำตอบกันว่า เพราะอะไรบ้านในนครบูติคโฮเทลถึงครองใจแขกที่มาพักได้มากขนาดนี้ และอะไรคือความพิเศษที่ซ่อนอยู่ในบ้านตึกสีส้มสะดุดตาหลังนี้ค่ะ พี่แม่ดนัยโตเจ เจ้าของบ้านในนครบูติคโฮเทล ได้เล่าให้ปอฟังว่า ก่อนที่พี่แม่จะมาเป็นเจ้าของบ้านตึกเก่าหลังนี้ พี่แม่เคยทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินแห่งชาติ หรือการบินไทยมาก่อน ซึ่งโดยส่วนตัวแล้ว พี่แม่ไม่ได้มีความตั้งใจใด ๆ เป็นพิเศษ ที่จะมาเปิดธุรกิจโรงแรม
ไม่ได้ตั้งใจอะไรสักอย่างที่จริงแล้วนะครับ
ไม่ได้ตั้งใจอะไรเลย
<laughs>
แต่เพราะเพื่อนของพี่แม่บังเอิญได้เห็นบ้านตึกหลังนี้ ประกาศขายในระหว่างที่มาเที่ยวสงขลาและบอกต่อมาถึงพี่แม่ และประกอบกับความหลงใหลส่วนตัวที่มีต่อบรรยากาศ สภาพของบ้านเมือง และไลฟ์สไตล์เมืองสงขลาจึงทำให้พี่แม่ตัดสินใจซื้อบ้านตึกหลังนี้เก็บเอาไว้ค่ะ สำหรับแนวคิดของการรีโนเวทบ้านหลังนี้มาเป็นโรงแรม มาจากการได้เห็นความนิยมของคนในปัจจุบันทั้งในและต่างประเทศ ที่โหยหาความรู้สึกเก่าๆ ของช่วงเวลาในอดีต ประกอบกับเสน่ห์ของเมืองเก่าสงขลาแห่งนี้ จึงเป็นจุดเริ่มต้นให้พี่แม่รีโนเวทบ้านตึกหลังเก่า ให้กลายเป็นที่พักที่แสนอบอุ่น ราวกับเป็นบ้านของตัวเองเลยล่ะค่ะ เมื่อได้ฟังประวัติความเป็นมาของบ้านหลังนี้จากพี่แม่ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้มีประวัติที่น่าสนใจจริงๆค่ะ ในโฉนดที่ดินของบ้านหลังนี้ ได้ปรากฏเป็นชื่อของพระนิเทศโลหสถาน หรือพระเทศ ชาวศรีลังกาผู้มารับราชการในไทย ช่วงปลายสมัยรัชกาลที่ 5 ในตำแหน่งข้าราชการวิสามัญโลหกิจจังหวัด ทำหน้าที่กำกับดูแล และตรวจตรากิจการแร่ของสงขลา อีกทั้งยังได้วางผังเมืองสงขลา พร้อมกับปักปันเขตแดนของไทยและมาเลเซีย โดยประเทศได้เช่าบ้านตึกหลังนี้เป็นที่พำนักในสมัยนั้นค่ะ ต่อมาบ้านหลังนี้ได้ถูกเปลี่ยนมือมาเป็นของนายคล้ายละอองมณี อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลา 8 สมัย โดยท่านได้ซื้อที่ดินเพิ่มด้านหลัง สร้างห้องแถวติดกับตึกเดิม ซึ่งบ้านหลังนี้ได้ถูกใช้เป็นที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองของท่านเป็นประจำ จนมาถึงเจ้าของบ้านคนที่ 3 นายพงศักดิ์ โชคสกุลนิมิตร ชาวนครปฐมที่เดินทางมาทางเรือด้วยกระเป๋าใบเดียว และมาขึ้นท่าที่สงขลา เพื่อหาโอกาสทางการค้าใหม่ๆ ได้เป็นเจ้าของกิจการประมง หลังจากที่ได้อาศัยบ้านหลังนี้เลี้ยงดูลูกๆจนเติบใหญ่ ประกอบกับความห่วงใยของลูกๆ จึงตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพมหานคร หลังจากที่ภรรยาเสียชีวิต และได้ประกาศขายบ้านหลังนี้ และในที่สุดก็มาถึงเจ้าของบ้านคนปัจจุบัน นั่นก็คือพี่แม่ดนัยโต๊ะเจนี่แหละค่ะ หลังจากที่เราพูดคุยถึงความเป็นมาของโรงแรมบ้านในนครกันไปแล้วนะคะ เราก็จะพาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศกันที่สวนบ้านในนครด้านนอกของโรงแรมกันบ้าง กับบรรยากาศร่มรื่นที่มีต้นเฟิร์น size big ที่มองและสบายตาสบายใจ พร้อมเสียงน้ำตกเล็กๆคลอเบาๆ ที่จะทำให้แขกที่มาพักโรงแรม รู้สึกผ่อนคลายท่ามกลางธรรมชาติ แหม่ต้องบอกคุณผู้ชมตรงนี้เลยนะคะว่า พอได้เดินหลงเข้ามาแล้ว ชิลจนหาทางออกไม่ถูกกันเลยทีเดียวค่ะ พี่แมนเล่าให้ฟังว่าส่วนที่บ้านในนครแห่งนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากประเทศสเปน ประเทศที่พี่แมนชื่นชอบเป็นพิเศษ ซึ่งสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่ที่สเปนจะใช้อิฐเป็นส่วนประกอบ อีกทั้งจังหวัดสงขลายังเป็นแหล่งผลิตอิฐ จึงเป็นที่มาของรูปแบบจัดแต่งสวนนี้ โดยถูกออกแบบหลังจากรีโนเวทบ้านเสร็จแล้วค่ะ
เพราะว่าตรงนี้เป็นส่วนสุด้ท้ายครับ
โอ จริงหรือเปล่าคะพี่เมย์
ใช่ครับเป็นส่วนสุดท้ายที่เรา ปรับปรุง renovate หลังจากที่ตัวบ้านเสร็จแล้ว
อ๋อว่าตัวบ้านเสร็จแล้วอิฐที่เหลือจากตรงนั้น
ครับ มากองอยู่ที่นี่
เพราะเศษอิฐต่างๆที่ใช้รีโนเวทบ้านจะถูกกองรวมกันที่นี่ พี่แม่จึงใช้อิฐทั้งหมด ปูพื้นที่สวนแห่งนี้ ส่วนต้นไม้ต่างๆที่อยู่ในสวนก็จะเป็นต้นที่มีอยู่แล้ว อย่างต้นวาสนาที่ขึ้นอยู่บริเวณสวนมากมาย
ต้นวาสนาซึ่งวาสนาคือต้นนี้ครับต้นที่
ค่ะ
ใบยาวๆ
ต้นวาสนา
ใช่ครับ
อ่าค่ะ
ก็จะมีขึ้นเต็มไปหมดเลยตรงนี้แล้วมีความสูงไปถึงชั้น3โน่นนะครับ
โอ้
ส่วนต้นไม้เลื้อยที่เลื้อยขึ้นไปสูงๆจนถึงด้านบนของบ้านนั้น เรียกว่าต้นฮิรัญญิกา หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Easter Lily Vine เพราะดอกของต้นนี้มีลักษณะคล้ายดอกลิลลี่ โดยมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศเนปาลค่ะ บริเวณที่ตั้งสวนนี้จะอยู่ใกล้กับบริเวณครัวของบ้าน ซึ่งแขกของโรงแรมสามารถนั่งทานอาหารได้ทั้งด้านใน หรือจะออกมาทานที่บริเวณสวนก็ได้ แต่ถ้าได้มาเห็นสวนที่นี่แล้ว ปอบอกเลยค่ะว่า น่ามานั่งจิบกาแฟยามเช้าเป็นที่สุดเลยค่ะ ห้องพักห้องแรกเป็นห้องพักที่อยู่ชั้นล่างของโรงแรม เรียกว่าห้องสีม่วง ซึ่งเหมาะกับแขกที่ไม่สะดวกขึ้นบันได ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ หรือแขกที่ใช้วีลแชร์สำหรับของตกแต่งภายในห้อง จะเป็นสไตล์ที่มีเอกลักษณ์ โดยมองหาจากสิ่งใกล้ตัว อย่างเช่นผ้าคาดเตียงลายกุหลาบที่หามาได้จากตลาดเมืองสงขลา ที่พี่แมนนำมาเย็บติดกันเป็นผืนใหม่ รวมไปถึงผ้าคลุมเก้าอี้ที่ถูกออกแบบมาให้เข้าเซตกัน ส่วนจานที่เราเห็นที่ผนัง
จานที่
เป็นจานเก่าจากเมืองน้ำหอมฝรั่งเศสที่ถูกเก็บสะสมมาค่ะ
จากฝรั่งเศส ที่กระจกนะครับจะเป็นลักษณะของการรีไซเคิลของเก่าที่เรามีคืออิฐนะครับมันเป็นอิฐหลังคาครับแล้วก็มาหักให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มาแปะรอบๆกระจกมันก็กลายเป็นดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นอิฐ บนหลังคาเหรอพี่แม่
ใช่ อิฐหลังคาที่เขาจะทิ้งแล้วครับ
โอ้ คือ แล้วก็เอามา
เราไปดูชั้นสองกันห้องชั้นสองเนี่ย ซึ่งกุญแจก็สีแดง ป้ายก็สีแดง
โอ้โห
แล้วก็การตกแต่งข้างในก็จะเป็น สีแดงเป็นหลักเป็นประธานแต่ไม่ได้หมายความว่าแดงทั้ง
ซึ่งก็แดงทั้งห้องนะคะ <laughs> แดงทั้งห้องเลยนะคะพี่แม่คะ
ไม่นะครับแดงบางส่วน แล้วก็ถึงจะแดง แดงสิ่งที่อะไรนะ inspiration ที่เราทำเป็นห้องสีแดงได้มาจากผ้าผืนนี้ก่อน
ค่ะ
เพราะว่าไปที่ตลาดแล้วมีผ้าปะเต๊ะสีแดงผืนนี้ครับ
ค่ะ
เอ๊ะ สวยจังเลยรู้สึกว่าเออสวยจังเลยดังนั้นเราจะทำห้องห้องหนึ่งให้ใช้ให้ได้ใช้ผ้านี้
อืม
มันก็มีโทนเขียวกับแดงอยู่
อืม
ก็เลย ดีไซน์ส่วนอื่นๆให้รับกับผ้า
คือพี่แมนจะบอกว่าจุดเริ่มต้นของห้องนี้คือผ้าปาเต้เหรอคะพี่
จริง ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
<laughs> คือไม่ได้ว่ามีแนวคิดอะไรมาก่อนแต่พี่แม่เห็นผ้าปาเต้ผืนนี้
ไม่ ครับ
ก็เลยทำเป็นโทนที่ให้เข้ากับผ้าปาเต้
ใช่ครับ
ผืนนี้
หลังจากที่ไปเดินในตลาดแล้วก็ได้ผืนผ้าผืนนี้เอาผ้าเข้ามาในห้องนี้เลยตอนนั้นห้องยังไม่มีอะไรเลย
ค่ะ อ๋อ ตอนนั้นห้องก็ยังไม่ได้เป็นสีแดงด้วยใช่ไหมคะพี่แม่
<laughs> ใช่ ก็เอาผ้ามาขึงไว้ตรงนี้ทำอะไรดีนะก็เริ่
เออ จะทำตรงไหนดีใช่ไหมคะ
มมองหาของที่ในมีอยู่ในบ้านอยู่แล้วที่เป็นสีแดงๆเขียวๆก็เอามารวมไว้ที่ห้องนี้
ค่ะ อืม
มีเปียโนเล็กๆของเด็กๆสมัยโบราณอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเปียโนเล็ก มี
แล้วก็
มีโทรศัพท์ด้วยก็เป็นสีเขียว
ใช่ใช่ แล้วก็ผ้าปาเต๊ะส่วนอื่นๆก็ที่มีเขียวๆแดงๆก็เอามาตัดต่อมาทำเป็นม่าน ตัดเย็บอะไรนะให้สลับลายกันนะครับแล้วก็มาทำเป็นม่าน
ค่ะ อันนี้จุดเด่นเลยค่ะพี่แม่
ครับแล้วก็ chandelier
chandelier <laughs> เราไม่เห็น chandelier ไม่ได้เลยค่ะพี่แม่พอเดินเข้ามาปุ๊บ chandelier เด่นมาก
<laughs> ครับผม
อันนี้ก็เป็นของเก่าอีกเหมือนกันหรือเปล่า
อันนี้ไม่เก่าอันนี้เราหาซื้อมา
อันนี้หาซื้อมาให้เข้ากับห้องนี้
ใช่ ใช่ครับ
พี่แม่ก็เลยเลือก chandelier สีแดง
แน่นอน
<laughs> แล้วตรงทางด้านนี้อะค่ะพี่แม่คะตรงนั้นคืออะไรคะ
อันนี้ก็ อันไหนหมายความว่านี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็น decoration ของคนจีนนะครับของปรณกันของ
อืม
วัฒนธรรมผสมผสานมาลายูจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ทีนี้ เวลาเราตกแต่งแน่นอนอะเมืองสงขลาเป็นเมืองแห่งพหุวัฒนธรรมเรามีทั้งคนไทยพุทธใช่ไหมคนไทยเชื้อสายจีนแล้วก็คนเชื้อสายมุสลิม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
คนมาลายูคนมุสลิม
ค่ะ
ซึ่ง การตกแต่ง คืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ คนสามวัฒนธรรมนี้ก็สามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้หมดนะครับโดยเฉพาะผ้าปาเต๊ะเพราะว่าผ้าปาเต๊ะที่เราแขวนอยู่เนี่ยครับมันเป็นตัวแทนของความเป็นพหุวัฒนธรรมได้เลย
อืม ค่ะ อืม
เพราะไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนไทยแล้วก็คนมุสลิมทุกคนก็ใช้ผ้าปาเต๊ะเหมือนกันครับ
ค่ะ
ต ทคนิคที่เราถนัดนะครับการทำโมเสกนั่นเป็นสิ่งที่ผมทำมาค่อนข้างจะยาวนานพอสมควร
อืม
แล้วก็
ค่ะ
รู้สึกว่ามันถนัดอ่ะแม้เรามาหักเป็นชิ้นเล็กๆแล้วมาประกอบกันยังไงความเก่าของจานยังคงสะท้อนออกมาให้มันดูมีคุณค่า
ค่ะ อืม สวยมากๆเลยค่ะพี่แมนแล้วก็ ดูแล้วเข้ากันกับห้องนี้จริงๆด้วยนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นห้องที่สามนะคะพี่แมนชื่อห้องว่าอะไรคะพี่แมนคะ
ครับผม ห้องริมระเบียงครับ
ห้องริมระเบียง
เราก็ใช้คำว่าริมระเบียงเพราะว่ามันไม่ได้เป็นระเบียงส่วนตัวของห้องนี้แต่จะต้องออกประตูอีกด้านหนึ่งครับแล้วก็ถึงจะอ้อมมามีระเบียงอยู่ด้านข้างห้องนี้เราจึงเรียกว่าห้องริมระเบียงไม่ให้ใครที่มาพักสับสนหรือเข้าใจผิดว่าหมายเรามาพักจะไม่มีระเบียงส่วนตัวอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ครับ
จะเห็นว่าดีไซน์อันนี้เราก็จะมองตรงนี้ก่อนเลย
ครับ
อันนี้คืออะไรคะผ้าปาเต๊ะอีกเหมือนกัน
ใช่ครับอันนี้ก็มาภาพประเทศเหมือนกันเป็นการเอามาประติดประต่อร่วมกันครับในหลายๆหลายๆสีหลายๆดีไซน์นะ
อื ม และจุดเริ่มต้นของห้องนี้นี่คืออะไรคะอย่าบอกว่าผ้าปาเต๊ะอีกนะคะพี่
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ถือให้
อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น ไม่ได้เป็นจุดเริ่มต้นของอันใดอันหนึ่งแต่ดูโดยรวมว่าเรามีอะไรที่เนื่องจากว่าอันนี้เป็นห้องที่สองที่สามใช่ไหมที่สี่ของเราเริ่มเหลือน้อยลงแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ๋อ
<laughs> แต่ก็ต้องดูว่าอะไรที่มันสามารถนำมาประกอบใหม่ได้นะ
อืม
ก็เตียงกับจานก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ
อ่า
จานนี้ก็เป็นจานที่เราได้มาสะสมมาตั้งแต่เราเดินทาง
ค่ะ ค่ะ
โคมไฟ
อืม
นะสีสันให้มันเข้ากัน
ตรงนี้ก็ ผ้าตรงนี้ก็ใช้ม่านด้วย
ม่านใช่ม่านม่าน อันนี้เป็นม่านของอินเดีย
อ๋อเป็นม่านของอินเดีย
แบบว่าได้ผ้าจากอินเดียบางทีเราเดินทางไปโน่นนี่นั่นเราเห็นอะไรแล้วก็
ค่ะ
ซื้อติดไม้ติดมือมาแต่ทีนี้ถ้าอินเดียมันก็ไม่ได้เป็นลักษณะของสงขลาใช่ไหมครับงั้นเราก็เพิ่มความเป็นสงขลาด้วยผ้าปาเต๊ะตรงขอบข้างเนี่ย
อ่าใช่ค่ะ อ๋อ คือจริงๆแล้วผ้าผืนนี้ผ้าม่านผืนนี้เป็นของอินเดีย
<laughs> ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าพี่เมย์อยากให้มันคงความ แต่ว่าทางเดินห้องน้ำห้องนี้นี่ Amazing อยู่เหมือนกันนะคะพี่แม่
โอเคครับ
ดูที่ประตูนะคะสังเกตว่าประตูนี่จะเป็นรูปลักษณ์ที่แตกต่างไปจากห้อง
อ่า ที่เราต้องทำอย่างนี้ อันนี้เป็นประตูที่เจาะใหม่จากผนังเดิมซึ่งมันมีปัญหายุบนะครับแล้วด้านหลังเนี่ยเป็นห้องน้ำเดิมซึ่งมีอยู่ห้องเดียวของบ้านหลังนี้
ค่ะ แนวคิดก็คืออาจจะมีแนวคิดจากการเป็นประตูของมุสลิมด้วยดั้งเดิมก็คือก็เลยทำเป็นทรงสูงแบบนี้
ก็ได้ ใช่ครับ
แต่ว่าห้องน้ำนี้คือเป็นห้องน้ำห้องเดียวของบ้านหลังนี้แต่เดิม
ในอดีตใช่ครับ
อืม
ใช่
ห้องน้ำนี้จะใหญ่ที่สุดหรือเปล่าคะพี่แมน
ไม่ไม่อันนี้เราแบ่งเป็นสองห้องแล้วมันก็จะได้เป็นไซส์ปกติเหมือนห้องอื่นๆนะครับ
แบ่งเป็นสองห้องแล้ว อ๋อ ค่ะ
ประตูก็สูงยาวเนี่ยครับซึ่งเราต้องดีไซน์ใหม่แล้วห้องนี้เป็นห้องเดียวที่เป็นน้ำตกนะครับข้างบนเห็นอิฐไหมฮะเห็นกรอบอิฐแล้วก็
โอ้ย ค่ะใช่ใช่
ที่เป็นตัววีนั่นคือเป็นสันหลังคาซึ่งเราดัดแปลงมาใช้ มาหงายครับเพื่อที่ให้น้ำไหลลงมามันกลายเป็นน้ำตกนะฮะแต่เป็นน้ำตกใช่ครับแต่เป็นน้ำตกที่มีน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับเพราะบ้านหลังนี้เราใช้น้ำบ่อในการ
โอ้ มาจากหลังคาอีกเหมือนกัน อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ใช้อาบเนี่ยครับแล้วก็ส่งไฟบางส่วนไปที่โซล่าเครื่องทำน้ำร้อนที่ใช้พลังแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็เดินท่อน้ำร้อนน้ำเย็นคู่กันไปยังแต่ละห้องแล้วก็ใช้เขาผสมนะครับผสมน้ำร้อนน้ำเย็นครับจะไม่เห็นเครื่องทำน้ำอุ่น
อืม ค่ะ อืม จะไม่เห็นเครื่องทำน้ำอุ่น
ในบ้านฉะนั้นแขกมาพักเนี่ยก็จะ มองหาเครื่องน้ำอุ่นก่อนแล้วประตูปิดใช่ไหมโอ้ไม่เห็นมีน้ำร้อนหรือว่าดูก่อน
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ <laughs> จริงๆแล้วมีจริงๆแล้วมี
<laughs> เรา นะโยกซ้ายโยกขวาก็จะได้น้ำร้อนน้ำเย็น
ก็คือเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นเหมือนกับที่โรงแรมอื่นแต่ว่าของพี่แมนจะพิเศษก็คือฉันจะไม่เห็นเป็นเครื่องทำน้ำร้อนอยู่นั้นแต่ว่ามันมีแถมยังเป็นแบบรักโลกด้วยก็คือมาจากพลังงานแสงอาทิตย์อย่างนี้ใช่ไหมคะโอ้พี่แม่ไม่กล้าเปิดอ่ะพี่แม่
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้อง <laughs> ใช่ครับใช่ครับ
กลัว
เปิดก็เปียกสิครับเปิดก็เปียกสิครับ
มันใส่นะ เปียกนะคะพี่ แต่อยากเห็นเหมือนกันนะพี่แม่แบบว่า
โรงแรมที่นี่มีอยู่ทั้งหมด 6 ห้อง ราคา 1,500 บาทเท่ากันหมด แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือ ดีไซน์และของตกแต่งภายในห้อง ล้วนเป็นของที่มีอยู่แล้วในบ้าน รวมไปถึงวัสดุเหลือใช้ต่างๆ ที่ถูกดัดแปลงมาเป็นของใช้และของตกแต่ง ส่วนการจัดวางก็จะดูพอเหมาะพอเจาะ คลุมโทนคอนเซปต์ของแต่ละห้องได้เป็นอย่างดี สารภาพตรงนี้เลยนะคะว่า หลังจากชมห้องไป3ห้องแล้ว รู้สึกอยากจะหาโอกาสมาพักที่นี่สักคืนจริงๆนะคะคุณผู้ชม
ค่ะพี่แม่คะเดี๋ยวให้พี่แม่ฝากคุณผู้ชมหน่อยว่าถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะมาที่บ้านในนคร Boutique Hotel นี่ต้องติดต่อยังไงบ้างคะพี่แม่
ครับ ครับ มาโดยตรงที่นี่เลยก็ได้
อ๋อมาตรงที่นี่เลยก็ได้นะ
<laughs> เราตั้งอยู่ที่ถนนนางงามนะครับ
ค่ะที่ถนนนางงาม
กึ่งกลางถนนนางงามนะครับเนี่ยถ้าไปทางซ้ายกับทางขวานี่ถ้านับระยะทางนี่เราเกือบจะเป็นกึ่งกลางของถนนนางงามและอยู่กลางเมือืงเก่าสงขลานะครับ
อ ม อยู่กลางเมืองเก่าเลยแล้วเบอร์โทรศัพท์ล่ะคะ
ใช่ครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 0954389323 ครับ
ค่ะ
หรือ 0816964512 เราก็มีเพจ Facebook ด้วยนะครับ
อ่า
บ้านในนครบูติกโฮเทลครับผม
Boutique Hotel คือคุณผู้ชมสามารถติดต่อผ่าน Facebook ก็ได้
ครับครับ
จะโทรมาก็ได้
ใช่ครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ทั้งสองเบอร์ที่ให้ไปเป็นเบอร์
หรือ ค่ะ
ID Line ทั้งคู่สามารถติดต่อมาทาง
อ๋อ
Line ได้เลยครับ
คือสามารถ add เพื่อนพี่แมนแล้วก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ
ได้ครับ
ก็คือสามารถติดต่อได้ทั้ง 3อย่างเลยไม่ว่าจะเป็น LINE โทรศัพท์หรือว่าจะเป็น Facebook Page ก็ได้
ได้ครับ
นะคะก็คือจองก่อนนะคะเพราะว่าที่นี่มีแค่6ห้องเพราะฉะนั้นถ้าไม่จองนี่ก็คือเต็มนะคะ
ใช่ครับ
<laughs> เพราะว่าปกติที่นี่ก็จะเต็มตลอดอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่แมน
<laughs> ก็มีเรื่อยๆครับผม <chuckles>
อ๋อเพราะฉะนั้นนะคะก็สามารถติดต่อได้ทั้ง3ช่องทางเลยนะคะคุณผู้ชม
บ้านในนครบูติคโฮเทลไม่ใช่เป็นแค่โรงแรม แต่คืออีกหนึ่งร่องรอยประวัติศาสตร์ของเมืองสงขลาที่ทรงคุณค่า และมีเสน่ห์ไม่แพ้โรงแรมไหนๆ เสน่ห์ที่ถูกขัดเกลามาตั้งแต่อดีตกาล จึงกลายมาเป็นเอกลักษณ์ที่ดึงดูดให้หลายๆคนมาค้นหา ซึมซับบรรยากาศ และความรู้สึกในช่วงเวลาเก่าๆ และนี่อาจจะเป็นหนึ่งในหลายๆเหตุผล ที่ทำให้คุณควรมาสัมผัสด้วยตัวเองที่นี่ ที่บ้านในนคร